เป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานขอต้อนรับนักกีฬาชั้นนำที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมแข่งขันราชูปถัมภ์ที่ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและศูนย์บริหาร
Vice President of the Thai Cycling Association,
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระ
สอง หนึ่งกับสัญลักษณ์ไอบอล ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับเป็นโล่ขอบคุณนะครับ ครับนอกจากนั้นก็จะ เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง และ มาดูครับช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ความเร็วไปอยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตร ครับรอบนี้รอบนี้จะมาพร้อมครับสัญญาณระฆังครับ และแล้วดูครับความสามารถท่านผู้ชมครับนักกีฬาไทยของเราเสื้อเหลืองครับครับอยากให้ใจชนะอยากให้ใจชนะต้องปรบมือครับปรบมือดังๆครับปรบมือให้กับจ่าสิบอาจามิตรมีชัยที่แทนไปมีชัยที่แทนไปไล่เข้ามาหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายได้ไม่ได้ได้ไม่ได้และแล้ว โอ้โห ครับ
I would like to take this opportunity uh, to thank all the, all the silent supporters, all the staff who have worked behind the scenes to make sure that.